ก็เอาเป็นว่า ตัวสัญญากับสังขารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าจิตซึ่งเป็นกระบวนการเนี่ย เราใช้คำว่าความคิดอย่างเดียว ครูบาอาจารย์ท่านก็ดูความคิดนั่นแหละ เป็นเบื้องต้นก่อน ก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว วิญญาณ วิญญาณหรือก็ว่าผู้รู้ก็ได้ ถ้าเป็นเครื่องมือนำมาใช้เราเรียกว่าสติ เครื่องมือที่นำมาใช้เราเรียกว่าสติ ผู้รู้ วิญญาณอันเดียวกัน ปัญหาคือบางครั้งเขาใช้คำว่าจิตเข้าไปอีกไอ้ตัววิญญาณเขาเรียกว่าจิตมันก็เลยเป็นว่าจิตเห็นจิตเอาจิตไปดูจิตมันก็เลยสับสนตรงนี้ แต่ถ้าเราแบ่งเงี้ยมันก็ชัดว่า เราแยกความคิดออกไปเป็นสิ่งที่ถูกรู้แล้วเราเอาตัวจิตไปเป็น ผู้รู้ผู้ดู ก็หมายความว่าการปฏิบัติเนี่ยเรา ดูที่ความคิด ใช้วิญญาณดูความคิดใช้จิตดูความคิดถึงกัน นะอันนี้ก็จะชัดว่ามันแยกออกไปอย่างนั้น จิตเห็นจิตอ่ะอย่างที่หลวงปู่ดูลว่าแต่ว่าไอ้คำว่าจิตอันแรกคือว่า จิตสังขารความคิด จิตที่สองก็คือวิญญาณอันนี้จะให้เข้าใจแค่นี้ให้เข้าใจว่าการปฏิบัติต้องแยกให้ออก สิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่ผู้รู้ สิ่งที่ตาเห็น ไม่ใช่ตา สิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่ผู้รู้